อ่าเพื่อนๆคะไหนลองมาดูสิคะว่า ไข่เนี่ยฟองเนี่ย เราจะได้มอนไข่ หรือว่าไข่เหลือง กี่ใบลองดูนะเพราะว่าตั้งแต่ซื้อไข่มาแผงนี้ มีมอนหรือว่ามีไข่เหลืองนะสองสองใบค่ะเป็นไข่แฝด เดี๋ยวเราลองดูนะคะ นี่ สองนะคะเนี่ยสอง อ่าลองอีกสักใบ นี่ นี่นี่ก็สองอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อ่าไหนมาลุ้นใบที่สามกันต่อค่ะ ดูนะคะ จะเป็นทั้งแผงไหมนี่นี่นี่เห็นไหม นี่ สอง นี่หนึ่งนี่สอง เห็นไหมคะ